สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ รอรวมดั้มครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู อีซูจิก้านะครับ12 ล้อ คันนี้นะครับ คันนี้ขายนะครับ ถามทางอู่แล้วขายครับขายตามสภาพ หรือว่าจะต่อเทรลเลอร์ ก็ได้นะครับเบ็ดเสร็จ เดี๋ยวผมพามาชม สภาพรอบคันกันครับ แชสซีเป็นยังไงครับ ใหญ่มากครับ12 ล้อแท้ครับตัวนี้ สุจิก้านะครับ เครื่องน่าก็น่าจะเป็น 6UZ แหละครับ เครื่องใหญ่มากครับ พามาดูสภาพแชสซีครับ นี่ครับ ยังสวยครับ ก็มีคราบ สนิมแดงๆนิดหนึ่งครับภายนอก ไม่เป็นปัญหาครับ เดี๋ยวขัดทำสีเก็บรายละเอียดไปก็สวยครับ นี่นะครับ แชสซีใหญ่มากครับอู้สุจิก้า ดูครับ ดูฝ่ามือครับ อู้ใหญ่มากครับ น่าจะประมาณ12 นิ้วครับ ความกว้างของแชสซี นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันก่อน อู้ เครื่องเกียร์ครับ อลังการมากครับ เกียร์ เพลาครับเบลเลยครับ อู้ เพลาครับ4 นิ้วครับประมาณ ดูสภาพรอบคันนะครับอีซูจิก้านะครับ12 ล้อแท้ครับ เครื่องยนต์ ครับสภาพเครื่องยนต์ น่าจะเป็น 6UZ แหละครับเครื่องใหญ่ขนาดนี้ นะครับ และเป็นตัว Euro 2 ครับ ตัวนี้350 แรงม้า จิก้าครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ3 ใบปัดครับ หัวใหญ่ ส่วนท่านใดสนใจนะครับทำเทรลเลอร์ครับ ขึ้น200นะครับ ขึ้นแคท320โอ้ได้หมดครับ รถรุ่นนี้ พามาชมรอบๆ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูภายใน นี่นะครับ กว้างมากครับภายใน นี่นะครับ กว้างมากครับ นะครับคอนโซล ยังเนียบเลยครับ เนียบมาก มาดูเกียร์ครับ นะครับเกียร์ เขาเรียกเกียร์อะไรครับแบบนี้เพื่อนๆผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมเคยขับแต่เกียร์ธรรมดานะครับ7เกียร์ถอยหลัง อันนี้เป็น อีซูจิก้านะครับ12ล้อดูคอนโซลครับด้านบน ยังดีสภาพยังดีมากครับ นี่ครับ ภายในเบาะ ผมเคยขับแต่เด็กก้านะครับ320ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับอันนี้ใหญ่มากครับกว้าง นอนสบายเลยครับตรงนี้ด้านหลัง กว้างมากครับนอนสบายครับ ถ้าจัดวางดีๆหน่อยนอนได้เกือบ2คนเลยครับ ข้างหลัง ครับ ผมพาไปชมไปเลยเดี๋ยวไปดูข้างนอกอีกครั้งหนึ่งครับ สนใจสอบถามได้นะครับที่ อูบอยเซอร์วิสนะครับ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรให้ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนท่านใดสนใจ อีซูจิก้าครับตัวนี้12ล้อแท้ครับ หัวแชสซี หรือว่าจะเอาแบบเบ็ดเสร็จ ก็สร้างได้ครับที่นี่รับสร้าง หางท้าย ครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างครับ สอบถามราคาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรให้ตอนท้ายครับ จิก้า เดี๋ยวพาดูอีกด้านหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็น สิงห์ไฮเทคนะครับ สิงห์ไฮเทค ปีกนกครับฮีโน่ ตัวนี้เคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งครับเป็นเครื่อง EM 100นะครับ220แรงม้าตัวนี้ครับ กำลังขึ้น เทรลเลอร์นะครับ กำลังขึ้นใส่คานใส่ เหล็กนะครับ ผมจะพามาดูว่าจะใส่เหล็กมาตรฐานแค่ไหนครับ การสอดนะครับ นี่ครับ เขาเรียกเหล็กบีมนะครับ เหล็กบีมตัวไอ ครับ มาดูการสอดเหล็กนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็สอดนะครับ ครับ ท่านสั่งทำเทรลเลอร์ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ แข็งแรงมาตรฐานมากครับ นี่ครับ อู่บอยเซอร์วิสนะครับ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางออกมาจากอำเภอจอมพระไปสายท่าตูมนะครับออกมาจากจอมพระประมาณ7 กิโลนะครับจะอยู่ซ้ายมือ ครับ ก่อนถึงสี่แยกสำโรงนะครับ อันนี้เจ้ารกน่าจะเอามาบิ้วหรือเปล่าครับตัวนี้ใส่บันได ขึ้นรถเกี่ยวครับ อันนี้ สภาพบริเวณรอบๆอู่นะครับ รถเข้ามาเยอะมากครับตอนนี้โอ้เยอะจริงๆครับ น่าจะประมาณ10 กว่าคันครับ ครับทิ้งท้ายเลยแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับอยากจะ มาต่อรถดัมนะครับต่อรถเทรลเลอร์นะครับ เข้ามาสอบถามที่อู่ได้เลยนะครับนี่ครับ อู่บอยเซอร์วิสนะครับ อำเภอจอมพระตามเบอร์โทรนี้เลยครับ 0810728726 อู่บอยเซอร์วิสนะครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาชมได้เลยนะครับ รถทุกคันขายครับ ขอจบไปกับคันนี้นะครับ อีซูซุจิก้านะครับ3ใบปัด12 ล้อแท้นะครับ สวยงามครับทั้งเครื่องแชสซีเข้ามาสอบถามได้นะครับเผื่อท่านใดสนใจ ครับคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนได้ชมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ